ครับวันนี้อ่ามาเจอกันอ่าอีกครั้งเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอ่าเกี่ยวกับ สถานการณ์ตอนนี้คือ ที่ ทั่วโลกกำลังเผชิญกับตัวนี้คืออ่า โควิดอ่า สิบเก้า คือโควิด สิบเก้า นี่มันไม่ใช่มากินอ่ามากินเฉพาะมันทำลายเฉพาะอ่าอะไรนะ ปอดหรือว่ามาทำลายเฉพาะสุขภาพของคุณนะ มันทำลายสามารถทำลายกระเป๋าสตางค์หรือว่า ทุกอย่างของคุณด้วย ที่คุณต้องเผชิญ ตอนนี้ ถ้าใครคนไหนที่อ่า ยัง ไม่เตรียมตัวเองพร้อม ที่มี อาชีพ ที่ว่าเดือนชนเดือนหรือว่า เป็นรายวันนี้คืออาจจะลำบาก ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนที่ ทำทัวร์ตอนนี้ ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยคือผมว่าผลกระทบนี่เป็น เรื่องใหญ่มากเลย เป็นเรื่องใหญ่แน่นอนคือบางคนก็อาจจะไม่มีงานทำเนาะบางคนก็อาจจะ กลับไปบ้านทำกิจการของตัวเอง คือ คือผมบอกตรงๆว่าไอสถานการณ์ตอนนี้คือมันไม่ใช่ว่ามันมันทำลายเฉพาะ ตัว ทำลายเศรษฐกิจทั่วโลกด้วยเพราะฉะนั้นคือคนที่ มี ความพร้อมหรือว่ามี เงินสำรองไว้ประมาณ หกเจ็ดเดือนนี่ถือว่ามีโอกาสที่จะพ้นจากวิกฤตนี้ สบาย สบายใจหน่อยอย่างเงี้ยคือ ถ้าคนไหนที่เดือนชนเดือนหรือว่า ไม่มีเงินสำรองให้กับตัวเองนี่ความลำบากก็จะมาเยือนเนาะคือเราจะปรับตัวยังไงคือเราต้องยอมรับ ต่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ ปรับตัวให้ทัน แล้วก็ หาโอกาสให้กับตัวเองเพราะทุกๆวิกฤตมันต้องมาพร้อมกับโอกาสอยู่เสมอเพราะฉะนั้นคือตอนนี้คือโอกาสที่มันมาแรงที่สุดก็คือโอกาสออนไลน์โลกออนไลน์ตอนนี้มันกำลังเข้ามาคือออนไลน์คือมามานานแล้วล่ะ สี่ห้าหกปีหรือว่าสิบปีที่แล้วแหละแต่คือตอนนี้คือ คุณจะมาทำเหมือนไอ ที่ ที่อ่าออนไลน์อย่างที่ผ่านมามันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่า อ่า มัน เผชิญสถานการณ์อย่างนี้อะไรมันก็จะเปลี่ยน มันก็จะเป็นโอกาสตลอดคือคนไหนที่ไม่เห็นโอกาส ไม่ยอมอ่าหาโอกาสให้กับตัวเอง คิดลบ ก็จะเจอแต่วิกฤตและจะเจอแต่ปัญหาตลอดที่จะเข้ามาหาในชีวิตเขาเพราะฉะนั้นคือ ทุกๆวิกฤตมามาพร้อมกับโอกาสเสมออยู่ที่ตัวคุณจะคว้าโอกาสหรือว่าจะคว้าวิกฤตนะให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณ คุณจะเอาตัวเอง ออกจากตัวนี้ให้ได้ ได้ยังไงคืออยู่ที่ตัวคุณ อืมบางคนคิดว่าโอเคแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมเนี่ย อืมถ้าถือตายก็ตายเนี่ยไม่ไม่เอาอะไรแล้วคือถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณไม่ตายล่ะ วันข้างหน้าคุณก็ลำบากอยู่ดีอ่ะ แต่คุณลองคว้าโอกาสมันสักนิด ก็ยังดีอ่ะถึงคุณจะตายแต่คุณก็ไม่เสียดายอ่ะ อย่างน้อยคือถ้าพ้นวิกฤตนี้ปุ๊บคุณก็จะมีอะไรทำสิ่งใหม่ๆคุณก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่รอดจากวิกฤตแล้วคุณจะเป็นโอกาส ที่จะ เข้ามาหาคุณ ที่คุณจะได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วจะกลายเป็นคนที่มีกิจการของตัวเอง คนที่พ้นจากวิกฤตนี้ก็จะเข้ามาหาคุณ เพราะคุณอยู่ในบนโลกโซเชียลคุณอยู่ในบนโลกออนไลน์เนี่ย คุณ ตอนนี้คือผมเห็นโอกาสที่ผมเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ คือมาเปิดโอกาสให้กับผม ผมยอมรับว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมที่ผมคว้าไปวันนั้น แล้วมันทำให้ผมเห็นโอกาสตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นคือคุณก็เช่นกันเจอสถานการณ์วิกฤตอย่างนี้ คืออย่า คิดลบอย่าง อย่างเดียวคือคุณหาทางบวกให้กับตัวเอง หา วิธีให้กับตัวเองว่าคุณจะหลุดพ้นจาก วิกฤตนี้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณ คุณสามารถฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา อยู่ที่คุณจะกล้ามันหรือเปล่าถ้าคุณมัวแต่กลัว ไม่กล้าพัฒนาตัวเองคุณก็จะอยู่แบบเดิม ถึงจะพ้นวิกฤตนี้ไปคุณก็อาจจะลำบากมากกว่าเดิม ก็เปลี่ยนไปได้เพราะฉะนั้นคือ มันมีแค่สองสองอย่างนะคือถ้ามามามีวิกฤตปุ๊บก็ต้องมีโอกาสแต่คุณจะคว้าวิกฤตหรือว่าคุณจะคว้าโอกาสให้กับตัวคุณเอง มาขึ้นอยู่กับตัวคุณ เพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคน